สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามานำเสนอเมนูปลาหมึกแดดเดียวทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยนะคะ ว่าทำยังไงกันบ้างนะคะ ก็เริ่มจากนะคะนำปลาหมึกนะคะออกมาจากช่องฟรีซเนาะแล้วก็ตั้งไว้ให้น้ำแข็งมันละลายนะคะ หลังจากนั้นก็แกะซองได้ปกติเลยค่ะ อันนี้เป็นปลาหมึกไข่แดดเดียวนะคะ ย้ำนะคะ ปลาหมึกไข่แดดเดียวนะคะนำมาทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมัน คือต้องใช้มีดนะคะ ผ่าขวางบริเวณลำตัวนะคะ เพื่อให้ตัวปลาหมึกไข่อะค่ะ ให้ไข่มันเด้งออกมาเนาะ โดยส่วนตัวนะคะ จากการทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันเนี่ย ก็คือไข่มันจะไม่เด้งออกมานะคะ ไม่เหมือนกับทอดกับกระทะธรรมดาเนาะ อันนี้ อันนี้คือแบบรีวิวกันเรื่องจริงๆเลยนะคะ ก็ตัดแบบนี้นะคะ สาม เป็นสามแนวนะคะ ห่างกันประมาณสักสองเซนนะคะเนาะ เขาเรียกภาษาใต้เขาเรียกบั้งนะคะ บั้งปลาหมึกนะคะ แบบนี้เนาะ เพื่อให้เวลาทอดกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ไข่มันจะเด้งออกมานะคะ ทำแบบนี้ทุกตัวเนาะ อืม อันนี้เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ไม่ชอบทอดกับน้ำมันเนาะ ข้อเสียของการทอดกับกระทะก็คือ อ่า มันจะกระเด็นนะคะ แล้วก็เอาใส่หม้อได้เลยนะคะ แนะนำนะคะ ไฟที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ อืม ประมาณครั้งแรกประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ แล้วก็เปิดดูก่อน แล้วก็ต่ออีก สิบห้า นาทีนะคะ อันนี้เนาะ อืม เห็นไหมคะ ไข่มันจะไม่ค่อยเด้งออกมาเหมือนกับทอดนะคะ แต่ย้ำเลยนะคะว่าไข่ทุกตัวนะคะ ใครที่ชอบเมนูนี้นะคะ ก็ลองหาทำกันดูนะคะ แต่ว่าโดยส่วนตัวบอกแล้วว่าชอบแบบทอดมากกว่า แบบนี้ก็คือเห็นไหมคะ ไข่มันจะไม่เด้งออกมาเนาะ อืม อันนี้เหมาะสำหรับคนที่รักสุขภาพนะคะ ย้ำเลย นี่นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าทอดเนี่ยน้ำมันมันจะฟูแล้วไข่มันก็จะเด้งออกมาเนาะ ก็ยังไงก็ลองทำดูนะคะ วิธีการทำง่ายๆสำหรับคนยุคนี้นะคะ เนาะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ